Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะพี่ขอฝากช่องสำรองพี่หน่อยนะฮะชื่อช่องสำรองพี่ก็คือพี่เดฟคูณ2นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะฮะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปไปแล้วนะครับสอนเกี่ยวกับเทคนิคการเล่น Free Fire ต่างๆทั่วไปนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคยเอาละฮะวันนี้พี่มีสาระดีๆอีกแล้วนะภายในเกม Free Fire ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะวันนี้นะฮะพี่จะมาสอนปั๊มทัวร์นาเมนต์นะฮะแบบใหม่ patch ใหม่ล่าสุดในเกม Free Fire นะฮะเพราะว่าเทคนิคแบบเก่าๆนะฮะในเกม Free Fire ปั๊มทัวร์นาเมนต์มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะตอนนี้นะฮะเมื่อก่อนนะฮะเราปั๊มทัวร์นาเมนต์เราจะใช้แอปคลิกอัตโนมัตินะฮะในการเล่นในโหมด 4v4 กดออกแล้วเข้าเกมอัตโนมัตินะฮะ เพราะว่าณตอนนี้ GM เขาปรับใหม่แล้วมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะฮะเขา บล็อกให้เราเล่นจนจบเกมนะฮะในโหมด 4v4 เราถึงจะได้ แต้มทัวร์นาเมนต์นะฮะ วันนี้พี่จะมาสอนเทคนิคนะฮะใน patch ใหม่ล่าสุดนะฮะทำยังไงให้เราได้แต้มนะฮะ ก็เดี๋ยวอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันก่อนเลยนะฮะ ถ้าเราเล่นอันนี้นะฮะ โหมดทั่วไปนะฮะเราจะได้แต้มแค่2นะฮะต่อ1คนนะฮะแต่พี่มีเทคนิคที่จะทำยังไงให้ได้ไวๆนะฮะเล่นในโหมดทั่วไปนะฮะในโหมดเกาะสวรรค์หรือว่าจะเป็นโหมดทะเลทรายนะทำไงให้เล่นจบไวๆนะฮะให้ได้แต้มไวๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าเกมไปเลยนะทำยังไงให้เราจบเกมไวๆเราดูพร้อมๆกันเลยนะเอาโหมดเกาะสวรรค์ทั่วไปนะฮะ
2,000 years later.
เอาละฮะณตอนนี้นะผมก็เข้ามาในโหมดเกาะสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะพร้อมที่จะโดดไปแล้วนะฮะ คือจะมาสอนเทคนิคในโหมดเกาะสวรรค์นะฮะในการปั๊มทัวร์นาเมนต์นะฮะให้เราไปทำการ หาที่สูงๆนะฮะในการฆ่าตัวตายนะฮะหรือว่าหาถังน้ำมันระเบิดก็ได้นะฮะเพื่อฆ่าตัวตายนะฮะ เดี๋ยวพี่จะหาที่สูงๆแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะ ฆ่าตัวตายในการปั๊มทัวร์นาเมนต์ในแบบโหมดเกาะสวรรค์หรือโหมดทั่วไปหรือโหมดจัดอันดับอะไรก็ได้นะฮะ เราต้องหาพื้นที่สูงๆนะฮะในการฆ่าตัวตายนะฮะ เอาเป็นบนโรงงานก็ได้นะฮะประมาณตกไปข้างล่างก็เลือดก็น่าจะเหลือน้อยๆแล้วลงไปข้างล่างก็น่าจะตายเลย ถ้าทำแบบนี้นะฮะถ้าเรามา ตี้นะฮะในแคนนะฮะ4คนทำแบบนี้นะฮะใช้เวลาประมาณ30วินาทีหรือ40วินาทีเกือบ1นาทีนะฮะต่อ1ตานะฮะก็เราก็จะได้แต้มก็คือประมาณ8นะฮะ8แต้มนะฮะทัวร์นาเมนต์นะฮะมันไม่ได้ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ เราหาวิธีการฆ่าตัวตายง่ายๆนะฮะให้ไวๆนะฮะ หรือไปบวกก็ได้นะฮะมันลงไม่ได้ละเพราะว่ากำแพงมันรู้สึกว่าบน โรงงานนี้มันสูงเกินโอ้ ลง นี่ลงมาข้างล่างนี้น่าจะตายละตายแล้ว ฆ่ากูตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะนายเวร โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแต้มเราจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะฮะแต้มเราได้2นะฮะทัวร์นาเมนต์นะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูแต้มกันนะฮะว่าตะกี้เราเล่นไปได้เท่าไหร่นะฮะอย่าง กี้จากเป็นอันเดิมแรกๆเลยก่อนที่จะทำคลิปนะฮะมันก็ได้แค่52นะตอนนี้บวกเพิ่มมาอีก2ก็คือ54นะฮะเล่นในโหมดทั่วไปหรือเจาะจัดอันดับนะฮะในโหมดเกาะสวรรค์หรืออะไรก็ได้นะฮะมันได้แต้มแค่2นะฮะแต่ถ้าเรามาเป็นตี้นะอย่างที่ผมบอกนะฮะมา4คนนะฮะฆ่าตัวตายพร้อมกันนะฮะภายในประมาณ 30-40 วินะฮะมันใช้เวลาประมาณนี้นะฮะได้แค่8แต้มต่อ4คนนะฮะรวมทั้งหมดแล้วนะฮะ มันได้น้อยนะฮะอันนี้นะเป็นวิธีที่1ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่2นะฮะที่ได้แต้มเยอะกว่าอันแรกเลยนะฮะ วิธีที่2ก็คือเราเล่นในโหมด 4v4 นะฮะหรือว่าโหมดจัดอันดับทั่วไปสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่แบบว่า ไม่ซีเรียสแรงนะฮะ ก็ต้องเล่นอันนี้เลยนะโหมดจัดอันดับนะครับจบเกมไวแน่ๆแน่นอนแน่ วิธีที่2นี้ก็คือเล่นในโหมดจับ 4v4 นะฮะให้เพื่อนเรานะฮะถ้ามีเพื่อนในตี้ในแคนนะฮะที่ออนพร้อมกันนะชวนกันมาแล้วอธิบายบอกเขาว่า ให้เตรียมแบบว่าเล่นตาแรกอาจจะยังไม่มีให้เราซื้อระเบิดนะฮะ ให้ สักตาที่2ก่อนนะฮะให้เราเบิก อาวุธระเบิดมานะฮะเพื่อฆ่าตัวตายพร้อมกัน4คนนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้มันจบเกมไวๆนะฮะก็จะได้แต้มอยู่ประมาณจบตาหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันออกเกมไม่ได้นะก็ได้ประมาณ1ตานะฮะ4คนนะรวมทั้งหมดก็คือ32แต้มทัวร์นาเมนต์นะฮะก็ไวกว่า อันดับที่1มากเลยนะฮะเพราะอันที่1มันได้แค่8นะฮะถ้าฆ่าตัวตายพร้อมกันนะฮะแต่ 4v4 นี่ถ้าเราเล่น4คนในแคนตี้เดียวกันนะฮะเราก็จะได้ทั้งหมด32ต่อ1ตานะฮะแต่จะใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะฮะประมาณ1นาทีถึง2นาทีได้ต่อ1ตานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ทดลองให้น้องๆดูนะฮะในโหมด 4v4 นะฮะเราก็เริ่มแรกเราจะฆ่าตัวตายกันก่อนเลยนะฮะ สำหรับน้องๆคนไหนนะฮะที่ไม่ซีเรียสแรงนะฮะ ตอนนี้นะพี่ก็เข้ามาในโหมดชั้นดับ 4v4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพี่มีก็คือ ตอนนี้มันสามารถซื้อระเบิดได้นะฮะนี่นะฮะอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็จะอัดเข้ากำแพงนะฮะ นี่นะฮะมันเด้งไปตรงนู้นแล้วแล้วก็ฆ่าตัวตายนะฮะ ตุ้มให้จบเกมไวๆนะฮะแล้วก็คานออกนะฮะนอกวงนะฮะ เพื่อให้มันจบเกมไวๆนะฮะตอนนี้ทีมเราก็เหลือประมาณ2คนนะฮะก็น่าจะจบเกมไวพอสมควรนะฮะแต่ถ้าเรามาเป็นตี้อย่างที่ผมบอกนะฮะจบเกมไวแน่นอนเราได้แต้มตาหนึ่งก็32นะฮะเล่น10ตาเราก็ได้ทั้งหมดก็คือ320แล้วนะฮะตี้เรานะฮะ4คนนะฮะแค่10ตาก็ล่อไป320แล้วนะฮะแต่ถ้าเล่นในโหมดเกาะสวรรค์ทั่วไปจะอันดับนะฮะถ้าเราเล่น10ตานะฮะในตี้เรานะฮะฆ่าตัวตายพร้อมกันนะฮะ เราก็จะได้10ตาก็ประมาณ200แต้มทัวร์นาเมนต์เองนะฮะแต่ถ้าเราเล่นในโหมดจัดอันดับ 4v4 หรือโหมดทั่วไป 4v4 นะฮะเรา10ตาเราได้320นะฮะเฉพาะที่เล่นในตี้ใน clan เราเท่านั้นนะฮะถ้าคนไม่ใช่ใน clan เราอาจจะไม่ได้แต้มประมาณนี้นะฮะเพราะว่าพี่ทำการคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมนะฮะน้องๆจบเกมไวมากเลย โอเคเราต่อไปเดี๋ยวเราพยายามที่จะจบเกมให้ไวที่สุดนะฮะ เตรียมพร้อมระเบิดนะฮะเอา สองลูกเลย จบเกมไวๆแบบดื้อๆ อ่ะ โอเคมาดูแต้มกันเลยพร้อมๆกันเลย จากปกตินะฮะที่พี่เล่นตะกี้นะฮะในโหมดเกาะสวรรค์ทั่วไปนะฮะหรือโหมด rank นะฮะ เล่นไปได้2แต้มนะฮะจากปกติ54นะฮะตอนนี้เป็น62แล้วนะฮะเล่นแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้โหได้เยอะมากนะฮะ ก็มันมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะแต่จะยุ่งยากหน่อยนะสำหรับคนที่บอกว่า น้องๆคนไหนที่ไม่ว่างนะก็สามารถที่จะใช้ แอปคลิกอัตโนมัติได้นะฮะหรือว่าคลิก auto นะตั้งไว้นะฮะกดเริ่มเกม delay นานๆหน่อยนะฮะประมาณสัก5นาทีนะฮะปล่อยมันก็มันให้วิ่งอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะฮะให้ไปโดนยิงฆ่าตายหรือออกนอกหมอกนะฮะสำหรับน้องคนไหนที่ไม่ว่างจริงๆนะสามารถเปิดโทรศัพท์เล่นชาร์จแบตทิ้งไว้ได้นะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับ เทคนิคปั๊มทัวร์นาเมนต์ก็ประมาณนี้นะถ้าน้องๆชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เดฟด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครปั๊มทัวร์นาเมนต์ได้แบบนี้เอาเทคนิคที่ไปใช้นะฮะก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาให้ด้วยนะว่าสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย